ฉันมั่นใจว่าตั้งแต่มีซีรีส์วายมาของปี 2021
อืม
แป๊บเดียวเองเนาะมกรา เรื่องนี้คือลงทุนเยอะที่สุดของการถ่าย teaser แล้ว
เออ
เดี๋ยวเธอรอดูเลย
ก็ teaser 9 นาที
เออก็ดีอ่ะ
เกือบ 10 นาทีอ่ะ
ปกติเวลาเราดูซีรีส์วายใช่ไหมซีรีส์วายเขาก็จะมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กกระดุกดุกดิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เรื่องนี้จะเป็นแนวแบบวิ่งไล่ยิงไล่ฆ่า อะไรอย่างเงี้ยเป็นแนวแบบหาเรื่องตีกันทะเลาะวิวาท
ผู้ชายห่ำห่าม
ห้าวห้าว ไม่ใช่ห่ามห่าม
ห่ำห่าม
คือพอดีกิน
ห่ำห่ำคือใกล้จะสุก
ใช่ไง
ห้ามห้าม
พอดีกิน
ไม่ห้ามห้ามคือ16 17อันเนี้ยเกินไปกว่านั้นเขามหาลัยเป็นเรื่องที่แบบมาเฟีย
อิทธิพล
อิทธิพลนะ
ความดำมืด
แล้วได้ตัวพ่อของเมืองไทยมาเล่นพีททองเจือ
โอ้ นี่จริง
ใช่แล้วคือเรื่องนี้นะตอน casting นะคือเป็นโอ้โหแบบ ยิ่งใหญ่อลังการมากเขาเปิด cast ที่โรงแรมสวิสโซเทลแล้วเขาแบบ cast กันแบบมีแบบรอบเขาเรียกว่าไอ้นี่ด้วย
รอบตบมือเหรอ
ไม่ใช่ fast track
ปกมือ
ผู้จัดคนไหนกด fast track เด็กคนนี้ผ่านเข้ารอบ
อุ้ยแสดงว่าคนไป cast เยอะมาก
I want you
ใช่
มันเป็นซีรีส์ที่เขาเรียกว่าพลิกบทบาทซีรีส์เดิม
หยกบาร์เหรอ ว้าว นี่คือท่ามาทิ้งขยะแล้วก็สูบบุหรี่ใช่ไหม อ๋อเกิด
ไม่คิดจะช่วยเลย
ยัง
เห็นเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า
ช่วยกูด้วย
Help me
ช่วยกูด้วย
50,000
โอ้50,000
ได้ จัดให้
แต่อโปดีมาก
จริง
สาวรถ
เหมือนดูหนังอะ
เฮ้ย
ขยิบตาทีนึงอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวไม่เท่
เอ้า
คู่ต่อไปเหรอ
ค่าจ้างกู มึงรับบัตรเครดิตไหม นี่มึงกวนตีนกูเหรอ มึงเอานี่ไป
นาฬิกาเพื่อน
ถ้าของปลอมมึงเจอกูแน่
เออ
กูชื่อคิน มึงชื่ออะไร กูชื่อ
ไม่บอกแน่เลย
ไอ้พอส
พอช
มีคนมาตามหามึงว่ะ ใครวะ
โอ้ย
เชี่ยไอ้ซองใครทำมึงวะ ลูกน้องมันเรียกว่า
โตโต้
อะไรของมันอ่ะ ไอ้เหี้ย
นี่มันรุ่น super limited edition เลยนะคงทั่วไปนี่หาซื้อไม่ได้แล้วนะ
สรุปได้เท่าไหร่เฮีย
เท่าไหร่
สร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยนะ นาฬิกาเรือนเดียวอ่ะ
แต่นาฬิกาน่าจะแพงกว่านั้น
หรือว่ามันมาทวงนาฬิกาคืนวะ เฮ้ยระเบิดลงเยอะกู เฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้พอดมึงอย่าเพิ่งเข้าไปตอนนี้เจ๊หยกกำลังเดือด เดือดเรื่องอะไรวะพี่
เจ๊หยก ได้ ได้ได้ โอ้โห emotional
โอ้มาหา
เหตุเกิดเพราะไปช่วยเขา องค์บากปะ
คนที่มากำกับเนี่ยคือพี่วูดดี้คือพี่วูดดี้เนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับภาพยนตร์มาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่ออกมาของตัวเนี้ยก็เลยเป็นแบบดูเหมือนกับคล้ายๆหนังเป็นภาพหนังใช่
ชอบ
แสงเสริงคือแบบ production
เอาตายอะย้อมสีอะ
ปอเช่
ไอ้เช่
อุ้ย
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะ
อืม
มึงก็ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
เกมเพย์
ไม่ใช่บอกให้ผมซ่อนอ่ะ
เขามางานเหรอ
ไอ้พอส มึงต้องช่วยกูด้วย
เอา
พลิกด้านเหรอ
บ้านเนี่ยเป็นของกูแล้ว
เอามาเฟีย
มาเป็นบอดี้การ์ดให้กู
อุ้ยไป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 ฉันไป
โอเคนะ
การขนาดนี้
เป็นแม่เนี่ย
บริการเยอะชิบหายแค่แม่งเวอร์สัตว์มึงต้องเรื่องนี้เฮียแน่เลย กูไม่มีวันเป็นบริการให้มึงเลยคิน
ชอบ camera movement จัง
พอไหม
โว้
โคตรมาเฟียเลยอ่ะ
ลูกชายบ้านนี้แม่งต่างกันคนละขั้ว คุณหนูแทนคุณ
คุณหนูแทนคุณ
พี่บิวพี่บิว
เอาชอบดูซีรีส์
เฮ้ยตายปะวะฮะ
เราบริการเลยได้รับความบันเทิงเต็ม
นี่มึงบังอาจไปตั้งใจดูเหรอ
เชี่ยจังหวะ
คือคนหนูแทนคุณเขาจะมีความ dark dark เข้าใจปะมีความโกโก้ก็บอดี้การ์ดก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการแบบสบายไปเลยอะไรเงี้ย
เนิร์สซีรีส์
กลับมาแล้วครับคุณคิม
คุณคิม
ชอบทำให้พวกบริการคนหัวลุกไปหมด
เซฟปะ
เขาเหมือนคนหายสาบสูญ
อ๋อ คุณคิมมาเปลี่ยนรถ
สุดท้าย
มึงบริการดีมากเลย
ภายนอกดูเป็นคนเย็นชาก็จริง
พี่ไมค์
แท้จริงแล้วเป็นคนฉลาดรักพวกพ้อง และมีความเป็นผู้นำสูง
เลิศ
การเลิศ
กูโชคดีแหละที่ได้เป็นบริการให้กับคุณชิน ต่อไปคุณชินน่าจะเป็นผู้กุมอำนาจ
บิว
มันถึงได้บ้าอำนาจนี้
ไปชงกาแฟมาให้กู
กูไม่ทำ
อุ้ย
มึงต้องทำ
กูไม่ทำ
งั้นกูทำเอง
อย่าบอกนะใส่ชุดนอนตีกัน
อุ้ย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 
อุ้ย
บริการหรือพ่อมึงวะโหดชิบหาย
ตลอดนะให้อภัยแล้วกัน
ทำไมต้องเป็นมันด้วยปะ
เนี่ยมึง
นอกจากฝีมือแล้ว
เท่จริงอ่ะ
มันยังมีเบื้องหลังที่เกี่ยวข้องกับตระกูลของเรา
โอ้ย
ตอนนี้ ศัตรูเริ่ม
Godfather
โอกาสของเรามาถึงแล้ว
ปัญหาเดียวของเราตอนนี้ คือบริการคนใหม่ของคุณชิน
มันเป็นใคร
อุ้ย
ที่แท้ก็คนสำคัญนี่เอง งั้นมึงจัดการมันได้เลย
เลิศ
เลิศ
ดี
อุ้ย
โค
มึงอันนี้ดีมาก
ดีมาก
บายบาย
อ๋อ
โอ้ย อุ้ยมีความแบบโจ๊กเกอร์ โอ้พี่ไมค์มีความโจ๊กเกอร์มาก
อุ้ยต่างคนต่างช่วยกัน
ถ้ามึงตายไปกูซวยดิวะ
คืนนี้ อยู่เป็นเพื่อนกูได้ไหม
เอาละ
กูทำทุกอย่างเพื่อมึงนะเว้ยเช่ ถ้าเฮียทำทุกอย่างเพื่อผมอะเฮียต้องฟังที่ผมพูดดิ เรามีกันอยู่แค่สองคนนะเว้ยแล้วถ้าเฮียเป็นอะไรไปขึ้นมา แล้วผมจะอยู่กับใครอะ ขอโทษ
มึงเลยฉันดีมาก
ฉันคุ้น
สะพานควาย
เออใช่
กูสัญญา
เราเคยไปดู
ว่ากูจะไม่เป็นอะไร
เอ้ย
กูรู้ ว่ามึงก็รู้สึก
เฮ้ย เฮ้ย มึง
ดีอ่ะ
โอ้ my god พี่ไมค์
โอ้โหจุบจุบจุบ
เลิศ
นี่กูเป็นอะไรไปวะ นี่ไม่ใช่กู
ถ้ามึงรักคุณคินมึงต้องเตรียมใจไว้ เพราะกูไม่เคยเห็นคุณคินจริงจังกับใคร
ถึงผมจะเลวยังไงอะ แต่ถ้าเป็นคนที่ผมรัก ผมไม่มีวันทำร้ายความรู้สึกเขาขนาดนี้แน่นอน
อุ้ยแวมไพร์เวอร์
มึงจะสร้างความเจ็บปวดให้กูไปถึงไหน แค่นี้ไม่พอใจใช่ปะ
อุ้ย เจ็บเจ็บ
โอ้โห
เลิศ
เลิศ แล้วบริการคือหล่อทั้งนั้นน่ะ
กล้องคือ
ดูดิดูดิ
ลองเทค
ดูดิ
หนังยังได้
คิวเป๊ะมาก เลิศ
มึงยุ่งกับกู
โอ้ยชอบสีแดงกำมะหยี่มาก
แต่อย่าใช้แผนรอบกัดแบบนี้ มึงแน่ใจได้ไง ว่าเป็นฝีมือพวกกู คนที่ต้องการทำลายพวกมึงอะ ไม่ได้มีแค่ตระกูลรองหรอกนะ
มาได้เจอกันนานเลยนะคิน
อุ้ย
สบายดีป่ะ
ร้าย อุ้ยโดนกรีด เล่นกันเวลานี้ไม่ได้
เลิศ
โอ้ เอาแล้ว
มึงสวยมาก
จริง
สองตระกูล
กูบอกแล้ว
ไอ้ชอย
วงการนี้เข้าและออกยาก
วงการวายใช่ไหมครับ
ว้า
ว
เอ้ย9 นาทีผ่านไปไวมาก
ก็มันท่าอะไรวะเนี่ย
เนิร์ดมากพี่ต่อ
เลิศ
เนิร์ดมาก
ไม่กูชอบก็นั่นมันท่าอะไรวะเนี่ย
เราไปถ่ายภาพยนตร์ก็ได้นะ เอาไปฉายในโรงภาพยนตร์ก็ยังได้เลย
ลงได้เลยอ่ะ
เป็นหนังก็ได้นะ
ฉันรู้สึกว่าเขากล้าที่จะหยิบนิยายแนวมาเฟียมาทำมันเป็นสิ่งที่ท้าทายเขามาก ฉันก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่ามันจะเกิดขึ้น
เธอและสิ่งที่ฉันอยากจะบอกคือทีมงานที่มาทำงานให้กับซีรีส์เรื่องนี้คือการทำซีรีส์วายครั้งแรกของเขา ทั้ง production และผู้จัด เพราะจริงๆ แล้วผู้จัดเนี่ยพี่แป้งเนี่ยเป็นผู้จัดการของพี่พอลล่าเทเลอร์มาก่อนอยู่ในวงการบันเทิงมานานมาก แต่เพียงแค่ว่าอยู่แบบเบื้องหลังวงการมา แล้วก็เพิ่งมาเป็นผู้จัดซีรีส์เรื่องนี้คือเรื่องแรก
เลิศ
มันก็เลยมีความ fresh ไง
เออ
มีความแบบเหมือนแบบเราทำอะไรครั้งแรกเราก็มีอะไรเราก็ใส่ไปหมดอย่างที่บอก
ใช่
เป็นหนังเกี่ยวกับมาเฟียมันคือความร่ำรวยอ่ะมันคือแบบ rich people เข้าใจปะแล้ว location มันไม่กระจอกอะเข้าใจปะ
ใช่
location มันคือเพนท์เฮาส์อ่ะ
อยากดูซีรีส์จริงอ่ะอยากรู้มันจะถึงเหมือนตอนที่เราดู teaser ไหมแต่ชอบตัวละครพระเอก เอ้ยไม่ใช่ดิ
อ่ะทีมพอชอ่ะ
ทีมพอช
ทีมพอ
ฉันทีมอโป
ทีมพี่ไม้
ฉันทีมอโป
พอช
ทีมคินค่ะ
ทีมคินค่ะ
พอชรวมพลัง เฮ้
ฉันขอชื่นชมคน casting
ใช่
cast ตรงบทมาก
แทนคุณกูก็ดีนะพี่ต๋องกูอะ
เอ้ย นั้นดีอยู่แล้ว
พี่เขาชื่อไมค์ใช่ปะ
ใช่พี่
ไม่รู้จักพี่ไมค์มาก่อนเลย
พี่ไมค์เขาไม่ค่อยได้เล่นหนังซีรีส์เท่าไหร่ เขาจะเป็นเขาเป็นโฆษณามาก่อน
โฆษณาเหรอ
แต่แนะนำนะไอจีเขาดีมาก
ฉัน
ฉันเคยขายงานโฆษณาให้เขา
ฉันเคยเห็นเขาไปประกวดเดอะสตาร์ด้วย
แวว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 นะว่าน่าจะมาจริงๆ on air ช่วงประมาณแบบ phase สุดท้ายของปี
โอ้ยแต่ขอได้ไหม
อืม
ขอทุน
เออ
ขอได้ไหม
ลูกค้าต้องเข้าแล้วนะ ไม่เข้าเรื่องนี้คือพลาด
ฟอร์มมันยักษ์อ่ะ เข้าใจมั้ยถ้าทุนมันไม่ถึงมันก็ไม่ถึง
ใช่
สนับสนุนหน่อยนะครับ
KinnPorsche The Series ดูได้ใน Filmania Official นะคะ
ใช่ค่ะ Filmania Official นะคะ
ยิ่งยอดวิวสูงเท่าไหร่ การมาถึงของซีรีส์ก็จะเร็ว
ค่ะใช่
เราอนุมานไว้แบบนั้น
ใช่อย่าลืมดูแล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยเพราะว่าลูกค้าจะได้เห็นเนาะ
ใช่
หนึ่งแชร์ของคุณมีความหมายนะคะ
ใช่แล้วก็อย่าลืมไปติดตามน้องๆนะคะ ที่เป็นนักแสดงในเรื่องนี้ด้วยนะคะรอติดตามแล้วกันว่าจะได้ดูกันตอนไหน
ใช่เพราะฉะนั้นกด subscribe ตั้งแต่วันนี้เลยจ้ะ
ใช่ที่ Filmania Official วันนี้พวกเราทั้ง 5 คนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย